มาแล้วครับสายหมูบ สายหมูบสองร้อยทีนะครับ ชุดนี้ ผมแบ่งแต่ตัวผู้นะครับตัวเมีย ผมต้องขอ เก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตัวเมียผมจะต้องเอาไว้ต่อสายนะครับ นี่ครับชุดเยียๆนะครับ เป็นลูกเยียสา ตัวดีๆนะครับวันพุธนี้นะครับ ตัวดีๆเยอะมากนะครับ มีไก่ ผมเช็คไปแล้วรอบนึงนะครับแล้วก็ทำตัวทิ้งไว้ นะครับวันพุธนี้กับวันเสาร์นี้นะครับ พี่น้องเดินทางมาได้เลยนะครับ พุธนี้ก็คือพรุ่งนี้นะครับ ลูกเยียสานี่เก่ง โครงสร้างดี นี่ครับ ชุดนี้จะเป็นหมูบสองร้อยทีนะครับฝั่งนี้ นี่ครับ